ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 60,000 บาทกับแคมเปญเงินฝาก ออมทรัพย์ GHB Welfare 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.75% นะครับ ดอกเบี้ยสูงฝากถอนได้ไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน หรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการ เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับเพียง 500 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุด ไม่จำกัดนะครับ โดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 0.9% จนถึง 1.75% ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.75% ต่อปี หากวงฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.9% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกัน เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.นะครับหรือสมาชิกของสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Right Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่ 1 ไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชี เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม บัญชีเงินฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ 15 ของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้ก็ต้องมีคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 60,000 ดอกเบี้ย 1.75% จำนวนวัน 365 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,050 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน 20,000 บาท ไม่ต้องถูกหักภาษีณจ่ายรับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น 60,000 บวกดอกเบี้ย 1,050 บาท เป็น 61,050 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับแคมเปญ GHB Welfare จากธนาคารธอส.นะครับ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆ มาพูดคุยกันได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์นะเราจะมา ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ 4-5 วันก็จะมาเจอแคมเปญนี้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ